สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อนายกิติศักดิ์ขำนิน รับผิดชอบงานหน้าที่ ฝ่ายปกครองนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำนะครับ ระบบการทำงานของงานฝ่ายปกครองจะมีอยู่ห้าระดับนะครับ ระดับที่หนึ่ง คืองานครูประจำชั้นนะครับ ซึ่งดูแลนักเรียนในแต่ละห้องนะครับรับผิดชอบดูแลนักเรียนแต่ละห้อง อันที่สองก็คือ คุณครูหัวหน้าสายชั้นนะครับซึ่งจะดูแลสายชั้น ในแต่ละสายชั้นยกตัวอย่างเช่นสายชั้นม หนึ่ง สายชั้นม สอง สายชั้นม สาม นะครับ อันดับที่สามก็คือ หัวหน้าระดับชั้นนะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่น หัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษา และหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษา นะครับ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือ ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งครูจะเป็นครูจะทำหน้าที่ฝ่ายปกครองดูแลอีกครั้งหนึ่งและลำดับที่ห้าก็คืองานผู้บริหารนะครับซึ่งถ้าเกิดว่างานปกครอง อ่า มันครูครูกลั่นกรองแล้วว่าน่าจะถึงงานน่าจะถึงผู้บริหารครูก็จะทำเรื่อง ส่งถึงผู้บริหารว่า นักเรียนที่ทำผิดนี้ สมควรจะ พิจารณาอย่างไร นะครับจะให้ คงสภาพนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้หรือว่าจะต้องให้ย้ายที่เรียนนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ลำดับต่อไป ก็จะเป็นหัวข้อของเรื่องของระเบียบทั่วไป ในงานปกครองนะครับซึ่งระเบียบทั่วไป ก็จะเกี่ยวข้องกันกับการแต่งกายของนักเรียนนะครับการแต่งกายของนักเรียนในชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียนนี้ก็ ให้นักเรียนแต่งกายตาม ระเบียบ ที่โรงเรียน ของเราออกนะครับซึ่ง เป็นระเบียบออกมาจาก เทศบาล ทั้งเก้าโรงของเรานะครับซึ่งจะการแต่งกายจะคล้ายๆกัน นะครับ ส่วน การแต่งกายชุดในชุดพละนะครับก็ ให้แต่งกาย ตาม ระเบียบของโรงเรียนเราซึ่งใช้ ระดับประถมใช้เสื้อสีเหลือง นะครับกางเกงวอร์มสีกรมท่านะครับสีดำไม่ใช้นะครับ ส่วนมัธยมศึกษาของเราก็จะใช้ เสื้อสีแดงหรือว่าสีเลือดหมู นะครับ เป็นเสื้อ เป็นเสื้อโปโลนะครับ แล้วก็กางเกงก็เป็นกางเกงวอร์มซึ่งจะไม่มีแถบสีอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนรองเท้านะครับรองเท้า ผู้หญิงก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวซึ่งจะไม่มีแถบ สีอะไรต่างๆนะครับส่วนผู้ชายก็จะเป็นรองเท้านักเรียนสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ระเบียบการแต่งกายชุดลูกเสือเนตรนารี ก็เป็นไปตาม ระเบียบการแต่งกายนะครับ ก็ จะมีแยกเป็น ระดับ ชั้นประถม นะครับระดับชั้นประถมศึกษาก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงคือช่วงของ ลูกเสือสำรองนะครับลูกเสือแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นลูกเสือสามัญนะครับจนมาถึงระดับมัธยมก็จะเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับการแต่งกายก็ จะแตกต่างกันนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของทรงผมนะครับจากการที่โรงเรียนของเรานะครับได้ประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษานะครับก็มีข้อตกลงกันว่าทรงผมนักเรียนนะครับนักเรียนชาย จะใช้วิธีการตัดด้านข้าง เกรียนนะครับตัดเกรียนถึงถึง หนังศีรษะนะครับส่วนด้านบน ด้านหน้านะครับด้านหน้ายาวไม่เกินสามเซนนะครับ ส่วนนักเรียนหญิงนะครับนักเรียนหญิง ก็ ไว้ผมยาวได้ไม่เกิน บริเวณกรามนะครับซึ่งระเบียบเดิมเนี่ยให้แค่ติ่งหูนะครับตอนนี้เราก็ยืดหยุ่น ลดลงมานะครับให้ยาวขึ้นก็คือบริเวณกรามนะครับ บริเวณกรามของของของแต่ละคน นะครับ ทีนี้ นักเรียนที่มีทรงผมหยิกฟู นะครับซึ่งไม่สามารถจะ จัดทรงได้นะครับก็สามารถมาขออนุญาตกับฝ่ายปกครองได้นะครับ ว่าจะขอไว้ผมยาว นะครับซึ่ง การอนุญาตนี้ก็จะมีข้อตกลง นะครับจะมีข้อตกลงว่านักเรียนจะต้องรวบผมหรือว่ามัดผมให้เรียบร้อย นะครับ ถ้าถ้าปล่อยไว้ผมยาวแล้วก็จะมีกรณีพิเศษ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ อ นักเรียนที่เป็น นางรำ นะครับอยู่ในชุมนุมนาฏศิลป์ซึ่งตรงนี้ทางฝ่ายปกครองก็อนุญาตเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปล่อยไว้ผมยาวเพื่อที่จะเกล้าผมมัดผมนะครับต่อไปเป็นเรื่องของการ บทลงโทษนะครับซึ่งนักเรียนกระทำความผิด ระเบียบกฎระเบียบต่างๆของโรงเรียนนะครับก็จะมีระดับของการลงโทษอยู่ห้าระดับนะครับ ระดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนนะครับ ระดับที่สองก็จะเป็นเรื่องของการทำบันทึกนะครับ ลำดับที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตัดคะแนนความประพฤติ ลำดับที่สี่ก็คือจะเป็นเรื่องของการทำทันบน นะครับลำดับที่ห้าก็คือ สุดๆแล้วก็คือต้องย้ายที่เรียนนะครับทีนี้ในเรื่องของการว่ากล่าวตักเตือนก็จะเป็นเรื่องของความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของการพูดจาก้าวร้าวหรืออะไรต่างๆซึ่งไม่ใช่ ไม่ใช่ ความผิดที่ร้ายแรง นะครับ ส่วน การบันทึกนะครับการบันทึกนี่ก็จะเป็นเรื่องของการ บันทึกนักเรียนที่กระทำความผิดซ้ำซากนะครับอย่างเช่นการ ด่าพ่อ ล้อแม่ หรือว่า หนีเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ที่ ทำประจำซ้ำซาก นะครับ ก็จะทำการบันทึกนะครับจะมีแบบบันทึกให้ นะครับ พอมาถึงลำดับที่สาม ต่อจากการบันทึกก็จะเป็นเรื่องของ การตัดคะแนนความประพฤตินะครับการตัดคะแนนความประพฤตินี่ก็จะเป็นการตัดคะแนน หลังจากที่ เราได้บันทึกไปแล้วนะครับบันทึกไปแล้วแล้วยังมีความผิดซึ่งการบันทึกเนี้ยจะมีจำนวนครั้งอยู่นะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่น บันทึกไปแล้วจำนวนห้าครั้งนะครับนักเรียนก็ยังทำความผิดอีกก็จะตัดคะแนนความประพฤติซึ่งการตัดคะแนนความประพฤตินี้ ก็ จะขอความร่วมมือจาก คุณครู ที่สอน วิชาหลักทั้งห้าวิชา ซึ่งก็คือวิชา ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา นะครับซึ่งจะขอความร่วมมือตรงนี้โดยการ หักคะแนนเก็บที่มีอยู่ ซึ่งเราก็จะพิจารณากันอีกทีว่าความผิดนั้นมากน้อยแค่ไหน นะครับ ว่าเราควรจะตัดคะแนนเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ คงจะไม่ คงจะไม่ โหดร้ายจนเกินไปนะครับเป็นการตัดคะแนนเพื่อ เพื่อให้เราได้ สำนึกในความผิดที่เราทำอยู่จะได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรา นะครับ ส่วนลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำทันบนการทำทันบนนี้ก็จะมีการบันทึกอีกเหมือนกันนะครับแต่เราต้องเชิญผู้ปกครองของนักเรียน มา รับทราบ ในความผิดของนักเรียน นะครับ ลำดับต่อไปก็คือหลังจากการทำทันบนแล้วนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนยังมีความผิดยังทำความผิดอยู่อีกนะครับเราก็จะส่งต่อไปทางผู้บริหารโรงเรียนให้พิจารณาว่า นักเรียนคนนี้ จะอยู่โรงเรียนนี้ ไม่ได้แล้วสมควรที่จะย้าย ไปเรียนที่อื่น นะครับซึ่งจะได้ไม่เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน รุ่นต่อๆไป ครับงานฝ่ายปกครองก็มีคร่าวๆอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ